เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทูสวัสดีครับเด็กๆเด็กๆเคยได้ยินคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเปล่าครับทีทูจะแยกความหมายของคำนี้ให้ฟังนะครับเทคโนโลยีหมายถึงวิชาการที่นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ หรือหมายถึงการนำความรู้ทักษะและทรัพยากรมาสร้างสิ่งของเครื่องใช้ โดยผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาและสนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถ ในการทำงานของมนุษย์นั่นเอง ส่วนคำว่าสารสนเทศหมายถึงการนำความรู้ต่างๆมาประยุกต์ใช้ กับชีวิตประจำวันโดยผ่านขั้นตอนการประมวลผล แล้วพร้อมที่จะนำไปใช้ในการอ้างอิงได้ เด็กๆครับปัจจุบันนี้การติดต่อสื่อสารกันนั้นรวดเร็วมากเพราะว่าเรามีโทรศัพท์เป็นเครื่องมือสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์สาธารณะ โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่นำเอาข้อมูลสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ส่วนสื่อประเภทหนังสือพิมพ์ได้แก่ วารสาร โทรทัศน์ วิทยุก็ทำให้เราสามารถรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศมีดังนี้นะครับเด็กๆ 1. ด้านการศึกษา ทำให้เรามีความสะดวกในการค้นคว้าหาความรู้และค้นคว้าได้เร็วขึ้นด้วยนะ เช่นอินเทอร์เน็ตเราสามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้หลากหลาย ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์เป็นห้องสมุดที่ใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาจัดการงานของห้องสมุด ทำให้สามารถค้นหาแหล่งเรียนรู้ในห้องสมุดได้รวดเร็วขึ้น มี CD-ROM ที่ให้เรียนรู้ด้วยตนเองชนิด Step by Step ซึ่งบอกขั้นตอนการศึกษาของเราอย่างละเอียด และเราก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ 2. ด้านการคมนาคมสื่อสาร ปัจจุบันเราสามารถเดินทางได้หลายทางเลยนะครับ เช่น ทางรถยนต์ รถไฟ รถไฟฟ้า หรือเครื่องบิน และยังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทั่วโลกโดยใช้ โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต 3. ด้านธุรกิจพาณิชย์ มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการติดต่อธุรกิจ เช่น การซื้อขายสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกกันว่า e-commerce ไงครับ การใช้จ่ายเงินผ่านทางบัตรเครดิต ทำให้เราไม่ต้องพกเงินติดตัวเป็นจำนวนมากๆ สะดวกในการดำเนินธุรกิจด้วยครับ 4. ด้านวงการแพทย์ มีการนำเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยมาใช้ เช่น การทำอัลตราซาวด์เพื่อจะได้ทราบว่าทารกในครรภ์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การใส่กล้องเล็กๆเข้าไปในร่างกายมนุษย์เพื่อช่วยในการผ่าตัด หรือการผ่าตัดโดยใช้แสงเลเซอร์ แพทย์สามารถหาข้อมูลจากต่างประเทศหรือช่วยเหลือกันขณะทำการรักษา โดยใช้การสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ต 5. ด้านวงการบันเทิง ในสมัยก่อนคนฟังเพลง ฟังละครทางวิทยุกระจายเสียง แต่ในปัจจุบันเราสามารถฟังเสียงเห็นตัวละครได้จากโทรทัศน์ และมีการเก็บบันทึกไว้ในซีดีหรือ VCD การร้องคาราโอเกะก็สามารถร้องได้ที่บ้าน ไม่ต้องร้องตามร้านอาหารแล้ว เทคโนโลยีสารสนเทศนั้นมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของคนเราในทุกด้านเลยนะครับ สวัสดีครับ